สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ และในวันนี้เรามาพูดเพิ่มเติมเล็กน้อยสำหรับเทป VHS ของ Poppy Playtime นะครับ ที่มีชื่อว่า Restoration นั่นเอง เพราะว่าสำหรับเทปนี้มันมีความพิเศษที่มากกว่าเทปอื่นๆนะครับ นั่นคือเขาไม่ได้บอกข้อมูลอะไรเรามากนัก ให้เราได้คิดเองมากกว่าว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันต่างจากสองเทปที่แล้วนะครับที่เขาได้บอกตรงตัวเลยว่าเออ มันเกิดอะไรขึ้น อย่างเทปแรกก็เป็นเทปที่ฮักกี้วักกี้ทำการหนีออกจากโรงงานแห่งนั้น และมุ่งหน้าไปยังบ้านหลังหนึ่ง ไม่รู้ว่าเพราะสัญชาตญาณความเป็นเด็ก หรือว่าอะไรกันแน่ ส่วนเทปที่สองนั้นจะเป็นเทปการเล่าเรื่องราว เหตุการณ์โกลาหลของโรงงาน Playtime Co อีกฟากหนึ่ง อาจจะเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าการโกลาหลไปนิดเดียวก็ได้ อันนี้ยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่าความเป็นไปได้ที่วันที่ แปด สิงหาปี หนึ่งเก้าเก้าห้า จะเป็นวันที่เกิดโกลาหลขึ้นมานั้น มันก็พอจะเป็นไปได้ แต่ว่าในเทปนี้เขาไม่ได้บอกอะไรเราเลยด้วยซ้ำนะครับ เขาไม่ได้บอกวันว่าวันนี้เป็นวันอะไร แถมเทปนี้มันก็เต็มไปด้วยความลับค่อนข้างจะเยอะด้วยเลยครับ ฉะนั้นในวันนี้เราจะแยกมาเป็นข้อๆเลยละกัน ซึ่งหากคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปต้นฉบับ หรือว่าคลิปที่ผมทำการวิเคราะห์เทปนี้ ก็ลองไปดูกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ละกัน เพราะว่าในคลิปนี้เราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องราวนะครับ แต่ว่าเราจะมาเจาะลึกกันทีละจุดทีละจุดกันเลย เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โดยคำถามแรกเป็นคำถามที่ค่อนข้างสำคัญอยู่พอสมควรเลยครับ นั่นคือเทปนี้มันได้เกิดขึ้นวันไหนกันแน่ โดยคำตอบนั้นเราต้องมาสังเกตที่หมายเลขการทดลองของโทมัสคลาร์กนะครับ หรือว่าบรอนที่อยู่ในคลิปนี้นั่นแหละ โดยบรอนตัวนี้เขาเป็นตัวทดลอง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า และถ้าหากเรามาไล่ list ตัวทดลองที่เรารู้จัก และก็รวมไปถึงรู้จักเลขการทดลองของเขาด้วย เราก็จะสามารถ scope เวลาของเทปนี้ได้อยู่นะครับ โดยสำหรับเลขตัวทดลองนั้น เราจะพอรู้จักอยู่สองตัวด้วยกันครับ นั่นคือฮักกี้วักกี้และตัวมัมมี่ลองเล็กซ์นั่นเอง โดยฮักกี้วักกี้นั้นเขาเป็นตัวทดลองที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ และเขาถือกำเนิดในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ส่วนตัวมัมมี่ลองเลสนั้น เธอถือกำเนิดในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และตัวเธอนั้นเป็นตัวทดลองหมายเลข หนึ่งสองสองสอง ซึ่งถ้าเรามาทำการเปรียบเทียบตัวเลขการทดลองโทมัสคลาร์กหรือว่าตัวทดลอง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า จะมีการทดลองที่ห่างจากตัวมัมมี่ลองเลสไปเพียงแค่ ยี่สิบสาม การทดลองเท่านั้นเอง และผมมั่นใจเลยว่าการทดลองหนึ่งนั้นมันไม่ได้ใช้เวลาที่ค่อนข้างจะนานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวฮักกี้วักกี้ที่เกิด หนึ่งเก้าแปดสี่ และคิสซี่มิสซี่ที่ถือกำเนิดในปี หนึ่งเก้าแปดห้า มันห่างแค่หนึ่งปีเท่านั้น เขาก็สามารถสร้างการทดลอง สร้างตัวอะไรขึ้นมาใหม่ได้ภายในเวลาที่รวดเร็วมากๆ ดังนั้นผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าโทมัสคลาร์กที่อยู่ในร่างของบรอนเนี่ยน่าจะถือกำเนิดในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ประมาณนี้และการที่บรอนถือกำเนิดมาในสภาพที่ตัวเล็กมากๆเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าโครงการ The Bigger Body Initiative ถูกปิดไปแล้วนะครับ เพราะว่าในช่วงที่บรอนหรือว่าโทมัสคลาร์กได้ถือกำเนิดขึ้นมา มันเป็นช่วงก่อนที่มัมมี่ลองเลสจะถือกำเนิดขึ้นมาซะอีกนะครับ และเราก็รู้กันดีว่าตัวมัมมี่ลองเลสนั้น เธอตัวใหญ่มากขนาดไหน ดังนั้นการที่บรอนตัวเล็กก็ไม่ได้หมายความว่าโครงการนี้ถูกปิดไปแล้วนะครับ ผมเห็นว่าบาง channel เนี่ยเขาทำการพูดว่าโครงการ Bigger Body Initiative ปิดไปแล้ว อันนี้ไม่จริงนะครับ เพียงแค่ตัวทดลองนี้เขาถูกเลือกให้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ ในสภาพที่ตัวเล็กเท่านั้นเอง และที่สำคัญในเทปเทปนี้ เราก็ได้เห็นแคทบีรวมถึงแคนดี้แคทที่มีขนาดตัวเล็กเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเขาแค่ตัวเล็กเฉยๆ โครงการยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ และทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าโทมัสคลาร์กนั้นได้ถูกเปลี่ยนกลายเป็นบรอนในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วมันเพื่ออะไรกันแน่ เอาจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากครับ คือเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งในไทม์ไลน์เฉยๆก็ได้ แต่ว่าการที่ผมทำการเจาะจงปีขนาดนี้ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าในช่วงนี้ Mommy Long Legs ยังไม่อยู่นะครับ เท่านั้นเอง ส่วนอย่างที่สองโทมัสคลาร์กหรือว่าบรอนเนี่ยทำไมเขาถึงถูกทำร้าย และใครเป็นคนเปิดก่อน หมายถึงใครกันแน่ ที่เป็นคนเอามือไปฟาดหน้าใส่ตัวโทมัสคลาร์กก่อนนะครับ โดยในคลิปที่ผมทำการวิเคราะห์เทปนี้ ผมได้ทำการบอกว่าเจ้าของมือคนนั้นคือฮักกี้วักกี้ครับ แต่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่นะ เพราะว่าคำตอบที่แท้จริงคือบ็อกซี่บูครับ โดยเราสามารถสังเกตได้จากสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกคือมือครับ มือของบ็อกซี่บูนั้นมันจะมีความแตกต่างจากมือของฮักกี้วักกี้อย่างชัดเจน และจุดที่สามารถเห็นได้ชัดเลยนั่นคือนิ้วมือครับ โดยมือของฮักกี้วักกี้นั้นจะเป็นมือที่แบนราบ และแต่ละนิ้วนั้นจะไม่มีการแยกกันนะครับ คือมันจะมีรอยเว้าให้มันเป็นเหมือนนิ้วบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถขยับนิ้วแต่ละนิ้วได้อยู่ดีนะครับ แต่ว่าบ็อกซี่บูนั้นตรงกันข้ามครับ คือเขาเนี่ยจะมีนิ้วแยกได้อย่างชัดเจน และนิ้วแต่ละนิ้วก็เป็นนิ้วที่ค่อนข้างจะใหญ่มากด้วยเลยครับ และที่สำคัญคือมันจะมีรอยเว้าระหว่างฝ่ามือกับนิ้วมืออยู่นะ อันนี้ค่อนข้างสำคัญเลย เพราะว่าถ้าเรามาดูรูปที่บรอนกำลังถูกฟาดอยู่นั้น เราจะเห็นว่ามือที่ฟาดอยู่เนี่ยมันมีเว้าระหว่างฝ่ามือและนิ้วมือนะครับ ซึ่งฮักกี้วักกี้ไม่ได้มีในจุดนี้นะ ซึ่งก็ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าน่าจะเป็นบ็อกซี่บูครับ แต่ว่าหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งมันจะเป็นส่วนเสริมที่ค่อนข้างบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่าเจ้าของมือนี้คือบ็อกซี่บูอย่างแน่นอน โดยในช่วงที่บรอนกำลังจะถูกโจมตีอยู่นั้น เราจะได้ยินเสียงสุด iconic ของตัวบ็อกซี่บูครับ นั่นคือเสียงกล่องดนตรีนั่นเอง หลักฐานทั้งสองชิ้นนี้บ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่าบ็อกซี่บูน่าจะเป็นคนเปิดก่อนครับ แต่สาเหตุที่ทำไมเหล่าตุ๊กตาถึงเริ่มทำร้ายตัวบรอนนั้นคำตอบมันก็มาจากเทปเทปนี้อยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่านักวิจัยหญิงได้ทำการบอกว่าตัวบรอนหรือว่าโทมัสคลาร์กเขามีความแตกต่างจากตุ๊กตาตัวอื่นๆและตุ๊กตาตัวอื่นๆก็สามารถรับรู้ได้ถึงความแตกต่างนั้นได้ แต่ว่าสาเหตุของความแตกต่างนั้นคืออะไรกันแน่ ในตอนนี้เรายังไม่รู้ครับ แต่ว่าผมน่าจะสามารถพอคาดเดาได้อยู่บ้าง และคำตอบของผม นั่นคือความเต็มใจครับ เราจะสามารถสังเกตได้เลยว่าในเทปนี้ เขาได้พูดถึงว่าตัวโทมัสคลาร์กนั้น เขาได้เป็นมะเร็งในระยะสุดท้ายแล้ว ไม่สามารถรักษาให้หายได้ และเขานั้นเต็มใจมากๆ ที่จะถูกทดลองให้กลายเป็นตุ๊กตา แต่ไม่ใช่กับตุ๊กตาตัวอื่นๆครับ เพราะว่าตัวทดลองคนอื่นๆ พวกเขาเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกบังคับให้ทำการทดลองอย่างเลือดเย็น พวกเขาไม่ได้เต็มใจด้วยซ้ำนะครับ พวกเขาแค่คิดว่าการที่อยู่ในโรงงาน Playtime Co มันอาจจะเป็นชีวิตที่ดีสำหรับพวกเขาก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็เป็นเหมือนสิ่งของครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่พวกเขาไม่ต้องการแล้ว เขาก็เปลี่ยนให้กลายเป็นตัวทดลองไปซะ และด้วยความรู้สึกอันโกรธเกรี้ยว ความรู้สึกคับแค้นอะไรบางอย่าง มันเลยขับเคลื่อนให้ตุ๊กตาเหล่านี้ มันมีสติสัมปชัญญะที่แตกต่างจากโทมัสคลาร์กได้อย่างชัดเจน และนั่นเลยเป็นสาเหตุที่ตุ๊กตาเหล่านี้อยากจะออกจากโรงงาน Playtime Co เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวฮักกี้วักกี้ได้ไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านโดยที่ไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดจากความรู้สึกภายในใจครับ ที่ถึงแม้ว่าตัวทดลองนั้นจะจำไม่ได้ แต่ว่าพวกเขาก็มีความรู้สึกแบบนี้โผล่ขึ้นมาในหัวบ้าง ซึ่งความรู้สึกคับแค้นนี้มันจะมีความคล้ายคลึงกับความรู้สึก agony หรือว่าความเครียดแค้นในใจที่มันเป็นเหมือนสารสารหนึ่งในเกม FNAF นะครับ และดูเหมือนว่า Poppy Playtime ก็น่าจะใช้ในรูปแบบนั้นคล้ายๆกัน ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่พอจะให้ได้ นั่นคือตัวโทมัสคลาร์กนั้นไม่ได้ถูกควบคุมโดยตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หรือว่าตัวต้นแบบนั่นเอง ในเกม Project Playtime เราจะได้รู้ว่าตัว prototype หรือว่าตัวต้นแบบนั้น เขาสามารถไปบงการจิตใจ หรือว่าไปพูดภายในหัวของตัวฮักกี้วักกี้หรือว่าตัวอื่นๆได้นะครับ แต่ว่าโทมัสคลาร์กอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกนั้น ตัวต้นแบบอาจจะไม่สามารถควบคุมได้ ฉะนั้นมันน่าจะดีกว่าถ้าตัวทดลองนี้ถูกทำลาย หรือว่าถูกฆ่าไปซะ แต่ว่านั่นก็ไม่สำเร็จครับ เพราะว่านักวิจัยได้ทำการพุ่งเข้ามาหาก่อน แล้วก็สามารถช่วยเหลือโทมัสคลาร์กได้ทัน ก่อนที่เขาจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้นั่นเองครับ ซึ่งในระหว่างที่นักวิจัยกำลังวิ่งมาหาตัวโทมัสคลาร์กนั้น เราจะได้เห็นตุ๊กตาสีชมพูอยู่ตัวหนึ่งครับ ที่เขาเหมือนจะหนีออกมาได้ช้าที่สุดนะครับ แต่ว่าจุดนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าการเห็นเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้น หลายๆคนก็คาดเดาไปต่างๆ นานาครับ รวมถึงผมด้วย ว่านี่อาจจะเป็นตัวละครตัวใหม่ก็เป็นได้ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่านี่เป็น Mommy Long Legs หรือเปล่า อย่างที่ผมบอกไปครับ คือในช่วงนี้เนี่ยมันได้เกิดในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ดังนั้น Mommy Long Legs ยังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมานะครับ ตัด Mommy Long Legs ไปได้เลย ทีนี้มันจะเหลือแค่ สอง ตัวเท่านั้นครับ นั่นคือตัวใหม่หรือว่า Kissy Missy ซึ่งในจุดนี้หลายๆคนก็คาดเดาว่านี่น่าจะเป็น Kissy Missy หรือเปล่า ที่ได้มาดูอาการบรอนว่าเจ็บหรือเปล่า คือดูจากสภาพยังไงบรอนก็เจ็บครับ แต่ว่า Kissy Missy อาจจะมาคอยช่วยเหลือ หรือว่าอาจจะมาห้ามเหล่าตุ๊กตาตัวอื่นๆว่าเอ้ยอย่าไปทำร้ายเขาเลยประมาณนั้น ถ้าถามว่า make sense ไหมมันก็อาจจะ make sense ครับ เพราะว่าถ้าเรามาดูขาของตัว Kissy Missy แล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นว่ามันมีความคล้ายคลึงกันกับภาพที่เราได้เห็นในเทปเมื่อกี้เลยละครับ อ่ะ อันนี้ผมทำการเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูกันเลยละครับ ซึ่งพอมาดูแล้วผมก็คิดว่า เออ มันมีความคล้ายคลึงกันจริงๆนะ ในคลิปที่ผมทำการวิเคราะห์เนี่ย ผมได้ทำการบอกว่านี่น่าจะเป็นตัวใหม่แน่ๆนะครับ แต่ว่า ผมก็ลืมบริบทไปบางทีแล้ว การที่คิสซี่มิสซี่มาเนี่ยเขาอาจจะมาช่วยเหลือบรอนก็ได้ แต่บางทีแล้วมันก็อาจจะเป็นตัวใหม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ และอย่างสุดท้ายที่เราจะมาพูดกันในวัน
Again, there was still significant damage to the internal structures with some of the anatomy,
นี้ นั่นคือภาพสเปกโตรแกรมครับ หลายๆคนอาจจะงงว่า สเปกโตรแกรมคือ
namely the larynx and the thyroid
อะไร มันคือการนำคลื่นความถี่นะครับ
having been completely devoured.
มาทำการแปลงเป็น รูปภาพขึ้นมา
It took
และ ใช่ ครับในคลิป Restoration นี้มันมีแบบนั้นด้วย
twelve hours in surgery to stabilize eleven ninety-nine.
โดยเสียงที่มันแปลกๆนั้น
We
มันได้เกิดขึ้นในตอนท้ายของเทป Restoration เทปนี้นะครับ
keep him separated from the others now.
คุณผู้ชมได้ยินเสียงคลื่นความถี่ที่มันสูงๆอันนี้ไหม นั่นแหละครับคือเสียงที่จะนำไปดัดแปลงเป็นสเปกโตรแกรมนะครับ และถ้าเราเอาเสียงนี้ใส่เข้าไปในเว็บ Spectrogram Analyzer นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย สังเกตเห็นคำอะไรบางอย่างโผล่มาไหมครับ อันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นคำที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าคำนั้นมันคือคำว่า go to sleep หรือว่าหลับไปซะ อันนี้ผมต้องย้ำไว้ก่อนนะครับว่าการที่เราได้รูปนี้มาเนี่ย เราต้องทำการเอาคลิปเสียงนั้นมาแก้ pitch มาแก้ความอะไรหลายๆอย่างมากมาย ซึ่งแน่นอนครับ คุณภาพที่ต่างกันมันก็อาจจะได้ผลที่ต่างกัน บางคนอย่างกอกี้บูเนี่ยเขาแปลงเป็นสเปกโตรแกรมแล้วตัวอักษรนี่คือสมบูรณ์มากๆเลยครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำได้ยังไงนะครับ แต่นี่คือเบาะแสของ chapter สาม ที่ดีมากๆเลยครับ และมันก็ตรงกับที่เราทำการคาดการเอาไว้ตั้งนานแล้ว ว่าใน chapter นี้เขาจะทำการพูดถึงการทดลองอย่างเต็มรูปแบบ ว่าเขาทำอย่างไรถึงแปลงจากมนุษย์ให้กลายเป็นตุ๊กตาได้ และวิธีการระหว่างนั้นเขาทำยังไง และสุดท้ายแล้วมันจะไปเชื่อมกับ Poppy ได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าถ้าหากคุณผู้ชมยังจำกันได้ มันจะมีดอก Poppy อยู่ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า opium poppy ซึ่งดอก Poppy ชนิดนั้นมันมีความสามารถในการกล่อมประสาททำให้สามารถหลับได้นั่นเอง หรือว่าดอก opium poppy นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการทดลองกันแน่ อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนึงครับแต่ว่านี่คือทั้งหมดแล้วสำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แฝงอยู่ในเทป Restoration นะครับ ซึ่งถ้าผมตกหล่นอะไรผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ และคุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากจะให้ผมพูดในจุดไหนเพิ่มเติม ผมก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แต่ว่าจนกว่าจะถึงตอนนั้น ผมขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้กันก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ